หมวดอิใช้สำหรับกันอาวุธมีดหอกดาบแหลนหลาว ในสมัยโบราณ ให้ หมวดอิใช้สำหรับกันอาวุธมีดหอกดาบแหลนหลาว ในสมัยโบราณ ให้ ท่องเพื่อว่าออก สงคราม ท่องเอ่อบริกรรมทุกวันเพื่อไม่ให้อาวุธสามารถทำร้ายผิวหนังหรือกระดูกหรือเนื้อหนัง ของ นักรบสมัยก่อนได้ วิชาเหล่านี้จะเป็นวิชาสรรเสริญพระพุทธคุณอยู่ในบทสวดอิติปิโสแต่เราขยายส่วนบทของอิ ตรงนี้นะครับอุปเทศก็คือการใช้ ของเขาก็คือป้องกันอาวุธศาสตราวุธทั้งหลายไม่ว่ามีดหอกแหลนหลาว มันสามารถป้องกันอาวุธได้ในสมัยโบราณที่รบทัพจับศึกกันนะครับ จึงนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟัง อยากให้เพื่อนๆนำบทนี้ไปท่องใช้เพื่อให้ตัวเองปลอดภัยจากพยานอันตรายจากอาวุธทั้งหลายก็นำบทนี้ไปท่องนะครับ เก้าจบ ขอให้เพื่อนๆ ฟังตามบทต่อไปนี้นะครับ
อิโทสัพพัญญุตตญาณังอิจฉันโตอาสวะขยังอิทังธัมมังอนุปปตังอิทธิมันตังนามามิหังอิโทสัพพัญญุตตญาณังอิจฉันโตอาสวะขยังอิทังธัมมังอนุปปตังอิทธิมันตังนามามิหัง อิโทสัพพัญญุตตญาณังอิจฉันโตอาสวะขยังอิทังธัมมังอนุปตังอิทธิมันตังนามามิหังอิโทสัพพัญญุตตญาณังอิจฉันโตอาสวะขยังอิทังธัมมังอนุปตังอิทธิมันตังนามามิหังอิโทสัพพัญญุตตญาณังอิจฉันโตอาสวะขยังอิทังธัมมังอนุปตังอิทธิมันตังนามามิหัง อิโทสัพพัญญุตตญาณังอิจฉันโตอาสวะขยังอิทังธัมมังอนุปตังอิทธิมันตังนามามิหังอิโทสัพพัญญุตตญาณังอิจฉันโตอาสวะขยังอิทังธัมมังอนุปตังอิทธิมันตังนามามิหังอิโทสัพพัญญุตตญาณังอิจฉันโตอาสวะขยังอิทังธัมมังอนุปตังอิทธิมันตังนามามิหัง อิโทสัพพัญญุตตญาณังอิจฉันโตอาสวะขยังอิทังธัมมังอนุปตังอิทธิมันตังนามามิหัง